ตะวันสัญจรผู้ผลิตพบประชาชน นะครับวันนี้เราออกภาคสนามนะครับที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม นะครับซึ่งวันนี้ก็เราจะมาดูมะขามเทศนะครับนี่อายุ 8 เดือนนะครับมะขามเทศนะครับอายุ 8 เดือนของพี่ปลูกไว้ทั้งหมด4สายพันธุ์
สี่สายพันธุ์ครับ
นะครับ 4สายพันธุ์
มี
สีทอง
สีชมพู
สีชมพู
มีพันธุ์สีชมพู มีขาวพุทธบาท มีจัมโบ้ แล้วก็มีเพชรนนไทย
ทั้งหมด4สายพันธุ์นะครับมะขามเทศ
ประมาณ 100 ต้น
นะครับประมาณ100 ต้นนะครับนี่ปลูกประมาณ100 ต้นนะครับเพราะฉะนั้น
เริ่มเก็บผลแล้ว
มะขามเทศเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่พวกนี้นะครับมันจะเจริญเติบโตเร็ว นะครับแค่8 เดือนนี่ต้นท่วมสูงท่วมหัวแล้ว นะครับนี่แค่8 เดือนนะครับตอนนี้ออกลูกแล้วนะครับมะขามเทศออกฝักแล้วนะครับซึ่งเก็บไปบ้างแล้วนะครับใช้ผลิตภัณฑ์กาภูตะวันที่พี่น้องเห็นนะครับส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับแล้วก็ฮอร์โมนปุ๋ยน้ำซึ่งในภูตะวันนั้นนะครับยังมี ตัวที่รักษาโรคด้วยนะครับเช่นถ้าวันนี้หนอนมาแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ BT ทูริสติ นะครับตัวนี้เป็นได้รับรางวัลที่1ของโลกนะครับเป็น BT ทูริสติโดยศาสตราจารย์ดร.ลีลาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับถ้ามีเพลี้ยกินใบนะครับเช่นเพลี้ยมาเกาะใบใดต่างๆตรงไหนกินใบกินยอดนะครับตรงนี้ก็บีบีเลียบาเซนานะครับของศาสตราจารย์ดร.โชคชัยนะครับถ้าเกิดมีเชื้อรานะครับบางทีมะขามเทศอาจจะมีเชื้อราบ้างนะครับมีเชื้อราก็มีตัวอาซินัมเทโคโดมา3 สปีชีส์แล้วก็มีคีโตเมียมโพซัม นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใบไหม้ใบแห้งนะครับต้นไม้พี่น้องก็สามารถที่จะใช้บาทิลัสซับทิลิสนะครับตัวนี้เป็นฆ่าไวรัส นะครับนี่เป็นพันธุ์พื้นฐานนะครับของภาคเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยภูตะวันอย่างที่บอกนะครับมีทหารครบตามที่ผู้ต้องการนะครับตัวนี้เป็นค่า Organic Matter OM นะครับอยู่ที่ 42.6 นะครับซึ่งลงสู่พื้นดินสามารถที่จะสร้างปฏิกิริยานะครับเกี่ยวกับโครงสร้างดินให้สมบูรณ์ได้มีธาตุสารที่สมบูรณ์ได้นะครับแล้วก็ฮอร์โมนซุปเปอร์โกปุ๋ยน้ำนะครับก็ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่บำรุงนะครับเพิ่มสามารถทำให้ธาตุสารอาหารของต้นไม้ของพืชได้กินอย่างเต็มที่ออกผลให้พี่น้องได้อย่างเต็มที่นะครับคลิปนี้ก็ฝากนิดหนึ่งนะครับว่าในเรื่องของมะขามเทศนะครับและพืชอื่นก็เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ต้นทุนธาตุ